สวัสดีค่ะ พบกับ Let Me Grace อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป Random กันนะคะ ซึ่งใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็คือถือว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กับหัวข้อที่ชื่อว่าใครคือคู่แท้ที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเกรซจะเริ่มกันเลยนะคะ เกรซขอสับไพ่ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถือเป็นคลิป random นะคะ ใครที่เข้ามานะคะ ถือว่าคุณมี energy หรือว่ามีดวงที่สมพงษ์กับคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็น timeless นะ จะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ใครเข้ามาเจอเมื่อไหร่ก็คือถือว่า effective ตอนนั้นนะคะ ขอดูพลังงานโดยรวมของคุณหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เกี่ยวกับความรัก Star Four of Swords Ace of Wands, Ace of Swords The High Priestess Four of Pentacles โอเค เดี๋ยวขอเรียงให้หน่อยนะคะ พลังงานโดยรวมของคุณตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณน่ะได้พบเจอกับสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ตัวตนของคุณตอนนี้เป็น The Star มาก มีความหวัง มีโอกาส ถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกดมองเผลอๆ คุณรู้แล้วล่ะ คุณรู้แล้วว่าใครที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วนี้ เผลอๆ คุณพบเจอเขาแล้วด้วย ในตัวตนของคุณตอนนี้ว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีความหวัง มีโอกาส แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณ shining มากๆ แล้วตอนนี้คุณพร้อมแล้ว สำหรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณแล้วเผลอๆคุณเจอแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่า เดี๋ยวมันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขา คุณต้องการที่จะแบบให้สปิริตหรือว่า spiritual ของคุณนะคะ เรียกร้องหาเขาอยู่ ซึ่งคุณก็รู้แล้วว่าเขากำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้แหละ ในเร็วๆวันนี้แหละ เซนส์ของคุณบอก จิตใต้สำนึกของคุณบอกว่า เขากำลังจะเข้ามาแล้ว หรือว่ามันเป็น intuitive intuition ของคุณที่ว่าคุณรู้แล้วล่ะว่าเขาจะเข้ามา มันมีพลังงานบางอย่างที่คุณเรียกร้อง การรอคอยของคุณกำลังจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ สำหรับใครที่กำลังรอ soulmate twin flame ของคุณอยู่ ในบางคนนะคะ ได้มีการเริ่มต้นไปแล้วล่ะ ในบางคนพบเจอไปแล้ว หรือถ้าใครยังไม่เจอ ก็จะเข้ามา ก็จะสามารถที่จะเจอภายในเร็วๆนี้นะคะ คุณใจจดใจจ่อรอมากๆเลยอะ สำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้ว คุณมีความมั่นคงแล้วคุณก็พร้อมแล้ว ที่คุณจะ ตอบต้อนรับพลังงานดีๆ เกี่ยวกับสิ่งดีๆในเรื่องของความรักคู่แท้ twin flame ของคุณที่จะเข้ามา โอเคค่ะ ไหนขอมาดูหน่อยนะคะ พลังงานโดยรวมว่าขอขยาย The Star ของคุณหน่อยค่ะว่า The Star ของคุณเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ทำไมถึงเป็น The Star ทำไมคุณดูมีความสุขมากๆเลยตอนนี้ คุณฉายแววมากๆ ออร่าคุณออกมากเลยอะ Three of Wands Justice Ace of Cups นั่นไงมันมีโอกาสอะ มันมีข่าวดีที่รอคอยอยู่เผลอๆคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาเป็นคนที่มาจากทางไกลอะ แล้วเขาก็เข้ามาแล้วด้วยอะ มันเป็น Ace of Cups เข้ามามันคือความรักแน่ๆล่ะค่ะ คุณผู้ฟังที่เข้ามาชมในคลิปนี้ของเกดนะคะ เผลอๆคุณได้พบเจอกับความรักนั้นแล้วอะหรือใครที่ยังไม่เจอมันกำลังจะเข้ามาแน่นอนอะคนที่รอคอย บางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้พบกับความจริง ความรักที่มีความสมดุลกัน ความรักที่ เป็นรักที่ถูกต้องอะเป็นรักที่มันเป็นความจริง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วมันกำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ ถ้ายังไม่เข้ามากำลังจะเข้ามาแน่นอน และเผลอๆมาจากทางไกลด้วย ถ้าเข้ามาแล้วก็คือถือว่าใช่เลยคนนี้แหละ เพราะว่าพลังงานบอกว่า เผลอๆก็คือแบบเข้ามาแล้วอะ ไหนขอดู Four of Swords ของคุณหน่อยนะคะ ว่าทำไมคุณถึงใช้สมาธิเยอะเหลือเกิน หรือว่า คุณกำลัง นึกถึงเขาหรือคิดถึงเขา อยู่ คุณกำลังใช้ บางสิ่งบางอย่างจิตใต้สำนึกของคุณเรียกร้องหาเขาอยู่ Intuitive Intuition ของคุณบอกมาแล้วว่าเขากำลังจะเข้ามา เท่าที่เกดมองเห็นนะคะ ขอขยาย Four of Swords หน่อยค่ะ เนี่ยมันมีความหวังอยู่อะค่ะ มันมีโอกาส ความมั่นคงต่างๆกำลังจะเข้ามา การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ มันเป็นความสมดุลน่ะ สำหรับใครนะคะที่อธิษฐานขอพรไว้ในเรื่องของความรักนะคะ มันมาแล้ว เกดมองเห็นเลยนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยคุณอยู่อะเขากำลังนำพาเข้ามาแล้วนะคะ ขอให้คุณเตรียมตัวตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามา แล้วขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ให้คุณเตรียมพร้อมทำใจให้สมดุล พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ความมั่นคง การรอคอยมันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วค่ะ ขอให้คุณรออีกนิดเดียวนะคะ มันกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ซึ่งนั่นก็คือความรักของคุณนั่นแหละ คู่แท้ของคุณนั่นแหละ มันกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นความรักที่เอื้ออาทรต่อกัน ความรักที่มั่นคง ความรักที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่เราก็มีความเขาเรียกว่าอะไร ความรอบคอบอะ ความแบบ ไม่กระโตกกระตากอะ มันเป็นความรักอย่างมีสติอะ เป็นความรักที่ ไม่ใช่เป็นแค่ความ passionate อย่างเดียวอะ มันคือความรักที่ รอบคอบ เป็นความรักที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วก็มีความมั่นคง เพื่อความมั่นคงที่ก่อตัวเกิดขึ้น ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นปึกเป็นแผ่นมากๆเลยอะ สิ่งเนี้ยที่กำลังจะเข้ามา Ace of Swords ขอดูหน่อยนะคะว่า Ace of Swords คืออะไร ขยาย Ace of Swords หน่อยค่ะ เนี่ยเผลอๆมีเข้ามาแล้ว แล้วคุณก็นึกถึงมันอยู่ เผลอๆมีเข้ามาหลายคนด้วยแหละ คุณกำลังนึกถึงเขาอยู่ กำลังคิดถึงเขาอยู่ เผลอๆมีเข้ามาหลายคน แล้วทำให้คุณกำลังนึกอยู่ว่า เอ๊ะ ใครนะ ใครคนไหนนะ ที่กำลังที่จะเป็นคู่แท้ของคุณ เป็น twin flame ของคุณ เป็น soulmate ของคุณนะคะ เผลอๆเขาคนนั้นนะเข้ามามอบรักกับคุณแล้วอะ เข้ามาแล้วแหละ จริงๆ ถ้ายังไม่เข้ามาจะเข้ามาแน่นอนเลยนะคะ แล้วคุณก็ตั้งตารอเขาอะ คุณ เนี่ย คนที่กำลังแบบว่า แอบส่อง แอบมอง แอบดูอยู่ แอบรัก แอบชอบนะคะ เขาจะมาแน่ๆ แล้วมันเป็นความรักที่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจ เชื่อใจต่อกันนะ เป็นความรักที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เผลอๆนะคะ เป็นการกลับมาของคนรักเก่า หรือเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติด้วย ซึ่งมันมาแล้วอะ มันเป็นความรักที่ดีมากๆเลย เป็นความรักที่แบบ เอื้อเฟื้อ เอื้ออาทรต่อกันน่ะ มันเป็นความรักที่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ที่เกณฑ์มองเห็น มันไม่ใช่แค่ความรักที่มันเป็น passion ความลุ่มหลงมัวเมาอย่างเดียว แต่มันเป็นความรักที่ดี เอื้ออาทรต่อกัน ความรักที่พร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ซึ่งเกณฑ์สรุปเลยนะ เท่าที่เกณฑ์เห็นตัวตนตอนนี้ บางคนน่ะ คุณ manifest มันคือการ manifest อะเนาะ อันเนี้ย คุณ manifest เขาอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาเข้ามาแล้ว เขากำลังจะเข้ามาแล้ว ถ้าเขายังไม่มา เขาจะเข้ามาแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ 3 เดือนไม่เกิน 5 เดือน โอเคค่ะ ขอรวบไพ่อันนี้นะคะ ว่าเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่าว่าไฮไลท์จะเป็นยังไงบ้างค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้วแน่ๆอ่ะ จริงๆ ขอดูไฮไลท์ที่กำลังจะเข้ามาค่ะ ไฮไลท์ของสำหรับคนที่เป็นคู่แท้ของคุณที่จะมาเข้ามานะคะ Two of Pentacles The Devil The Emperor The Tower Page of Wands ในสำหรับบางคนนะคะ การที่คุณจะได้พบเจอคู่แท้ของคุณเนี่ย บางคนเนี่ย คุณจะต้องพบเจอกับคนอื่นมาก่อน เพื่อที่จะเป็นการเรียนรู้ เป็นการที่จะสั่งสมประสบการณ์มาก่อน คุณจะต้องจบ บางทีคุณอาจจะต้องในบางคนในบางเคสที่ว่าคุณอาจจะต้องจบกับพันธนาการบางสิ่งบางอย่างก่อนที่เป็น toxic ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือบางคนที่เป็นคู่ที่ on on off off มามาหายหายอยู่ มันจะต้องจบกับสิ่งนั้นก่อน คือคุณจะต้องเจอกับ บุคคลที่เข้ามาเพื่อที่จะให้คุณได้เรียนรู้ เพื่อที่จะให้คุณนั้นได้มีประสบการณ์ เพื่อที่จะ เตรียมพร้อมที่จะพบกับ คู่ของคุณ คู่แท้ของคุณ ซึ่งบางคนจะต้องจบกับสิ่งนั้นก่อน เพื่อที่จะเริ่มต้น เจอกับ คู่แท้ของคุณที่กำลังจะเข้ามานะคะ อันนี้พูดถึงในสถานการณ์ของคนที่ความรัก on on off off หรือเป็นคนที่ความรักที่ค่อนข้างที่จะแตกต่าง ความรักที่มามาหายหาย ไม่ค่อยมั่นคง หรือคนที่มีการทะเลาะ หรือคนที่พัวพันอยู่ในพันธนาการที่เป็น toxic บางอย่าง ความรักที่แตกต่าง ความรักที่ ยากที่ค่อนข้างที่จะดิว แล้วก็ยากที่จะตัดออกมา ซึ่งความรักอะไรพวกเนี้ย สถานะพวกเนี้ย ที่มัน on on off off มามาหายหาย เป็นความรักที่ทะเลาะหรือมีปัญหา อะไรพวกเนี้ย คือในบางคนนะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันจะต้องจบกับสิ่งนั้นก่อน เพื่อที่จะได้พบเจอกับคู่แท้ของคุณที่กำลังจะเข้ามา คือคุณอาจจะไม่ได้เจอเลย อาจจะต้องเจอกับคนอื่นก่อนที่เป็นความสัมพันธ์อะไรที่ประมาณแบบเนี้ยที่ไม่ค่อยดีแบบเนี้ยค่ะ on on off off มามาหายหาย พอคุณได้เรียนรู้ พอคุณได้เดินทาง journey ของคุณ สั่งสมประสบการณ์มาเต็มที่แล้วอ่ะ เขาถึงจะเข้ามา คู่แท้ของคุณถึงจะเข้ามา พลังงานดีๆ สิ่งดีๆ มันถึงที่จะเข้ามาหาคุณ โอเคค่ะ ขอดูลักษณะของเขาหน่อยค่ะ ว่าคู่แท้ของคุณลักษณะเป็นยังไงคะ คู่แท้ของคุณลักษณะเป็นยังไงคะ รวยค่ะ <laughs> ดูดีค่ะ มีเงิน มีความมั่นคง ในสถานะทางการเงิน แล้วก็มีความสุขที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คือเขาพร้อมมาแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาเดินทางมาจนถึงแบบมาเจอคุณอะเขาเพียบพร้อมทุกอย่างแล้ว เขาสามารถที่จะอยู่ได้ อย่างมีความสุขโดยที่เขาไม่ต้องยึดติดกับอะไร แล้วก็มีความมั่นคง เข้ามาแล้วแต่มันอาจจะเป็นแบบ เขาอาจจะมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างที่จะเป็นเด็กๆในบางครั้ง จุกจิกจุกจิกนิดนึง คิดมากเรื่องเยอะนิดนึง หรืออาจจะ in love แบบว่าคิดถึงคุณตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ Queen of Pentacles เข้ามานะคะ แล้วก็ Ten of Swords เข้ามา เขา ในความที่มันเป็น Queen ของ Pentacles เกดมองถึงความมั่นคง โอกาส ความรักที่แบบ เป็นความรักที่เอื้ออาทร เอื้อเฟื้อต่อกัน เป็นความรักที่ ใช้สติในการรักและมีความมั่นคง ซึ่งจะนำพามาซึ่งความมั่นคง ในสถานะความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้ที่เข้ามาในคลิปนี้ของคุณเขาอาจจะมีการจบกับอะไรบางอย่างมา ที่มันค่อนข้างที่จะเป็น อาจจะเป็นในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นในบางคนนะคะ อาจจะเป็นความรักที่ เขาอาจจะเคยเจ็บปวดจากความรักมาก่อน เป็น เจ็บปวดจากความรักมาก่อนมากๆ แล้วเขาต้องการที่จะ Move on เขาอาจจะมีประสบการณ์ในความรักมาก่อนที่เขาเคยเจ็บปวดกับบางสิ่งบางอย่างมา ซึ่งในบางครั้งมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาระแวง เขาคิดมาก ในการที่เขาจะมีคนใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นเขาถึงรอบคอบพิถีพิถันมาก เป็นจริงเป็นจังมากกับคนรักที่จะเข้ามาหาเขาใหม่ เพราะเขารู้สึกว่าเขาต้องการความจริงจังอะเขาไม่ต้องการที่จะกลับไปเจ็บปวดอีกแล้ว เพราะฉะนั้นพลังงานที่เข้ามาใหม่ คู่แท้ที่เข้ามาใหม่ของคุณ เขาก็จะเป็นคนที่คิดรอบคอบ คิดเป็นเหตุเป็นผล ไม่ใช่อาศัยความที่เป็นแบบอารมณ์เข้ามาอย่างเดียว อันนี้คือลักษณะบุคลิกของคนที่เป็นคู่แท้ที่จะเข้ามานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อันนี้เดี๋ยวขอรวบก่อนนะคะว่าเขากำลังจะเข้ามาแล้วไหมคะ แต่จริงๆเกรู้สึกว่าเขากำลังจะเข้ามาแล้วนะ เผื่อๆเขาเข้ามาแล้วด้วย ถ้าพลังงานตรง อันนี้ก็คือแบบใช่เลยนะ เขากำลังจะมาหรือยังคะ ภายใน3เดือนถึง5เดือนนี้ เขามาหรือยังคะ The Hangman รอนิดนึงค่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะต้องจบกับบางสิ่งบางอย่างก่อนอะเหมือนเขาก็ต้องไปเรียนรู้อะไรบางอย่างของเขามาก่อน เกี่ยวกับภารกิจของเขาที่เขาจะต้องทำ ความสัมพันธ์ของเขาที่เขาจะต้องไปเรียนรู้ประสบการณ์มาก่อน มันก็เหมือนกับคุณน่ะ ที่แบบก่อนที่คุณจะเจอคู่ soulmate twin flame ของคุณน่ะ คุณก็ต้องไปเรียนรู้ คุณก็ต้องแบบเดินทางออกเดินทางหาประสบการณ์ของคุณก่อน เพื่อที่จะรอคอยการกลับมาบรรจบกัน ซึ่งมันจะต้องมีการรอคอยกันก่อน แล้วก็จบกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีมา เพื่อที่จะพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณ ซึ่งมันจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่พร้อมที่จะเอื้ออาทร เป็นความรักที่มีความสุขอะค่ะ The Judgment เข้ามาเนี่ยไง การรอคอยของคุณจะมาถึงจุดสิ้น มันถึงจะเป็นการรอคอยที่จะมาถึงจุดสิ้นสุด แล้วในอีกไม่นานนี้คุณจะได้รับคำตอบ The Hierophant เข้ามาเขาคือคู่แท้จริงๆค่ะ ที่จะเข้ามา มันคือคู่แท้อะ คู่ที่เป็นแบบศีลเสมอกัน The Judgment เข้ามาเพื่อเข้ามาที่จะมาปลดปล่อยพันธนาการบางอย่างที่ไม่ดี เพื่อนำคนที่ศีลเสมอกันเข้ามาหาคุณน่ะ ซึ่งถามว่าเขากำลังจะเข้ามาไหม 3-5 เดือนนี้นะคะ ก็มีสิทธิ์อาจจะเข้ามา ถ้าเขาจะเข้ามานะ มันอาจจะต้องรอก่อนน่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่อะ แต่ในบางคนที่รู้สึกว่าเขามาแล้ว แล้วเขามีลักษณะแบบนี้ว่าเขาเพิ่งอาจจะเคยจบกับอะไรบางอย่างมา หรือว่าเขามีลักษณะที่เขาแบบค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รอบคอบต่อความรัก คิดเยอะ วางแผนเยอะ เพราะเขาต้องการความจริงจังไง ที่ไม่ใช่แค่ต้องการความรักที่ฉาบฉวย อันนั้นก็คือถือว่าเป็นคู่แท้ของคุณแล้ว ที่มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับไพ่ที่เกดเปิดขึ้นมา แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่เจอก็คือรอก่อน การรอคอยของคุณจะมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ในมันจะต้องเหมือนมีอะไรที่แบบจบก่อนอะจบเรื่องไม่ดีอะไรบางอย่างก่อน เคลียร์บางอย่างก่อน แล้วคุณจะได้รับข่าวดีเซอร์ไพรส์กำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ คุณจะได้รับคำตอบ ใครที่รอคอยอยู่ ใครที่มีพันธนาการที่ไม่ดี คุณจะได้รับการปลดปล่อยออกมา คุณจะได้รับความเป็นอิสระ หรือใครที่กำลังรอคอยคำตอบ รอคู่แท้ twin flame อยู่ที่เป็นโสด คุณจะได้รับคำตอบ คุณมีความหวังค่ะ ซึ่งเขาคนนั้นจะเป็นคนที่เป็นศีลเสมอกันนะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา เป็นคนที่โชคชะตานำพามาให้คุณค่ะ ดีมากๆเลยนะสำหรับคู่แท้ของคุณ ที่เข้ามานี่คือลักษณะของคู่แท้ twin flame ที่เข้ามานะคะ พลังงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะประมาณนี้นะคะ ขอถาม Angel หน่อยค่ะ Angel บอกอะไรคุณคะ Yes มาแล้วจ้า Yes คิดอะไรอยู่ manifest อะไรอยู่นะคะ เขาจะเข้ามานะคะ It's up to you. Meditation bring answers. โอเคค่ะ นางฟ้า The Angel นะคะ เข้ามาบอกว่าอะไรที่คุณหวังที่คุณรออยู่ คุณจะได้ค่ะ Yes ถ้าคุณกำลังนึกถึงคู่แท้ของคุณแน่นอน ซึ่งมันตรงกับหัวข้อของคลิปของเกรซในวันนี้นะคะ ก็คือขอให้คุณมีความหวังได้เลยนะคะ The Star เข้ามาด้วยตัวตนของคุณ คุณพร้อมแล้วค่ะ ขอให้ manifest เขาเข้ามา สิ่งอะไรที่คุณกำลังหวังอยู่กำลังคิดจะทำอยู่ it's up to you คือขึ้นอยู่กับคุณเลยสำหรับพันธนาการบางสิ่งบางอย่างที่คนบางคนบางความสัมพันธ์ยังตัดออกมาไม่ได้ ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ว่าคุณพร้อมที่จะ move on เพื่อที่จะรับพลังงาน energy ดีๆ คู่แท้ twin flame ของคุณมาหรือเปล่า สิ่งที่เป็นตัวช่วยของคุณเข้ามาได้ก็คือการ meditation ค่ะ ให้คุณมีสมาธิ ให้คุณ manifest เขาเข้ามา ถ้าใครยังไม่เข้าเนี่ย ไพ่อันนี้ถ้าเป็นแบบไพ่ตะวันตกอ่ะมันคือการ manifest คนเข้ามา ถ้าคุณคิดว่าเขาจะเข้ามา เขากำลังจะเข้ามาหาคุณแน่นอน ซึ่งจิตสัมผัสของคุณ บางสิ่งบางอย่างของคุณรู้แล้วแหละ รู้แล้วว่าเขากำลังจะเข้ามา คุณมีลางสังหรณ์บางสิ่งบางอย่าง อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าเขากำลังจะเข้ามา The heart of the matter there is more going on than meet the eyes. มันมีบางสิ่งบางอย่างอะที่คุณบางครั้งอะคุณอาจจะมองข้ามไป บางสิ่งบางอย่างอะมันมีมากกว่าที่ตาของคุณเห็น Takes a chance on love. When we love, our lives are changed forever. สำหรับใครบางคนที่กำลังปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ ขอให้โอกาสกับความรักที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าคุณได้เปิดรับบางสิ่งบางอย่าง พลังงานของคุณเปิดแล้ว สำหรับคนที่ปิดกั้นบางอย่างอยู่ ที่ไม่กล้าที่จะเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ขอให้คุณเปิดโอกาสอันนั้นออกมานะคะ คุณจะรู้ว่ามันมีบางอย่างที่มันมีมากกว่านั้น มากกว่าที่คุณคิดอะหรือในบางคนที่มีสถานะความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตัดคุณออกมาไม่ได้ หรือเป็น energy ที่มันไม่ถูกต้องนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณตัดไม่ได้อะแต่ว่าให้คุณมองในแบบ overview มองในมุมมองที่มันกว้างขึ้น วิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีคนดีๆ อะไรต่างๆ มากมายหลากหลายมากๆ ที่คุณยังไม่เคยเห็น แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณปิดกั้นว่าเขานั่นแหละดีแล้ว คนนี้แหละดีแล้ว แต่คุณไม่เคยมองเงยหน้าขึ้นไปว่าเฮ้ยสิ่งรอบข้างคุณ หรือว่าสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ มันกำลังจะเข้ามาหาคุณ ซึ่งมันมีมากกว่าที่คุณคิดมากกว่าที่ตาคุณเห็น Love who you are. You are divine, delightful, and deserving of wonderful things life has to offer. อันเนี้ยใช่เลยอะ Love who you are. คุณแบบคุณพร้อมอะคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่มันดีอะคุณเพียบพร้อมแล้วคุณต้องเชื่อว่าคุณแบบได้พรจากพระเจ้ามาได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแล้วมัน divine แล้วอะแล้วมันก็คือแบบมันพร้อมแล้วอะคุณพร้อมอะคุณเหมาะสมที่จะได้รับกับสิ่งที่มันมหัศจรรย์สิ่งที่มันดีงามที่ life เขาเอามาเสนอให้คุณเขาเอามาหยิบยื่นให้กับคุณอะให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ ให้คุณตระหนักรู้ realize ว่าคุณเพียบพร้อมสำหรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา คุณมีดีมากกว่าที่คุณคิด แล้วคุณก็เพียบพร้อมมากกว่าที่คุณคิด คุณ deserve love ความรักที่ดีๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าอันเนี้ยฉันจะหาได้อีกไหม ถ้าเกิดว่าฉันออกมาจากเขา ไพ่เข้ามาบอกให้คุณรู้สึกว่าให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณเพียบพร้อม คุณเพียบพร้อมกับสิ่งที่มันเป็นแบบ wonderful things ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือโดยรวมทั้งหมดนะคะสำหรับไพ่ที่เข้ามาแนะนำสำหรับคลิป random นะคะ ที่ว่าคู่แท้ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่า กำลังรอคอยความรักอยู่ หรือว่า กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่โอเคเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ขอให้คุณทราบไว้เลย มั่นใจไว้เลยว่าการที่คุณจะรอคู่แท้ twin flame ของคุณเนี่ยเขามีแน่นอนกำลังจะเข้ามาแน่นอนสำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ความรักที่ไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนอาจจะต้องจบกับสิ่งนั้นก่อน เรียนรู้เกี่ยวกับความรัก ที่เป็นประสบการณ์ที่จะทำให้คุณเอามาใช้กับ คู่แท้ soulmate twin flame ของคุณ เป็นโรงเรียนให้คุณก่อน เพื่อที่คุณจะได้เอามาใช้ดำเนินชีวิตใช้กับความรักความสัมพันธ์ กับคู่แท้ของคุณ หรือใครที่กำลังรอคอยอยู่ขอให้ manifest เขาเข้ามาค่ะ เขากำลังจะเข้ามาแล้วในสำหรับบางคนเกดเห็นแล้วว่าบางคนอ่ะมันเข้ามาแล้วแหละ แต่ถ้าใครยังไม่เข้ามา manifest เขาเข้ามาเลยค่ะ เขากำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ค่ะ โอเคนะคะ ฝากช่อง Let Me Grace ด้วยนะคะ แล้วก็การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ ทั่วไปเนอะแล้วก็เป็นrandom ด้วยนะคะ ไม่เป็น timeless นะคะ ไม่มีระยะเวลา แล้วก็ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ตรงของคุณ ก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงเป็น entertainment นะคะ อย่าเอาไปเก็บไปคิดไป serious ไปใส่ใจนะคะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าโอเคมันตรงกับ energy พลังงานของคุณนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ manifest เปิดรับพลังงานของคุณได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ยังไงฝากช่อง Let Me Grace ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกดด้วย ขอบคุณมากค่ะ